ให้นางกลับไปอยู่ที่แห่งควรเถิดพระเจ้าค่ะ
คนไข้เป็นไงบ้างคะตอนนี้ นอนหลับบ้างไหมฉีดยาดีกว่านะคะ
ได้ได้ช่วยฉีดยาให้ผมหน่อย พอดีว่า
ยุทธยาบางไทร
วันนี้ตลกทั้งวัน ยาวเก้ายอด ยอดดาวตลกคณะอดิเทพฟ้าลุ่ง โอเค
โอเค
แฟนคลับตัวจริง
โอเค ขอบคุณครับ
วัดศรีเขตนันทาราม 20 มีนาคม 2567
ขอบคุณคุณลุงคุณป้าด้วยนะคะขอบคุณนะคะเดี๋ยวแฟนจากหัวหน้าผู้นำมาในตัวฉันบ้างแหละ แต่พี่ก็รู้ใช่ไหม
ทำไมจ๊ะ
ว่าฉันน่ะอยู่แต่บ้านฉันก็เบื่อเบื่อฉันก็อยากจะออกไปข้างนอกบ้างอยากไปเปิดหูเปิดตาแต่สัญญาว่าจะทำตัวดีๆทำตัวให้เรียบร้อย
แต่พี่เขาสั่งเอาไว้ไม่ให้หนูไปไหนนะ
แต่ถ้าเกิดว่าอีกเรื่องนึงไม่พอใจจะทำยังไงอะพี่
โอ้ใจเย็นใจเย็นๆอย่าโมโหต้องกลายร่างอีก อุ้ยตายแล้วใจเย็นๆโอเค ไปแป๊บเดียวแล้วรีบกลับโอเคไหม
จ้า
โอ้โหโมโหง่ายจังวะ
นรชาติวายมาลายสิ้น
วงเล็บความหล่อ
สุดยอด
ไม่สวยเลย กลัวโดนล้อ เพราะอยากจะหล่อเหมือนฟ้าลุง จะใช้ตัวดำไม่ธรรมดา ให้ตาปัญญาพยุง ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยด้วย
อย่าช้ารีบมาเร็ว
ไปนี่จะไปก็ไป
ไม่เคยเลยนะ
คนนี้ให้ทุกวันอยู่แล้ว วัดต้นสตือ
นี่บ๊ายบาย โอเคได้เลย บอกเลย
นะ ต้องแวะ ต้องแวะบ้านโป่งบ้าง
ไม่มีสตาร์บัคไม่มีมีแต่เมซอน
เราไปเที่ยวบ้านโป่งบ้างดีกว่า
บ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันนะ
จ้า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 สวัสดีจ้า
แต่ห้ามทักยืมเงิน
ไม่ทิ้ง ให้เธออาทรอาวรณ์ยา
ไปไหนแล้วแม่มาลาย เฮ้ย ติดหวัดเปล่า โน่นถ่ายกล้องอยู่ ไปไหนแล้วแม่มาลาย เฮ้ย ติดหวัดเปล่า เขาห้ามจับกัน แล้วมาไง
เดินมาครับ อ้าว แล้วให้หนูมาไง หนูก็เดินมา
พอแล้ว